สวยหรูดูแพง เปิดราคาลุคนี้ของคิมเบอร์ลี่หลังเข้าร่วมงานปาร์ตี้สุดยิ่งใหญ่ เป็นนางเอกซุปตาร์แถวหน้าของเมืองไทยอีกคนสำหรับคิมเบอร์ลี่ แอนด์ โวเทมัส นอกจากเป็นซุปตาร์ที่โด่งดังแล้ว คิมเบอร์ลี่ยังพ่วงด้วยตำแหน่ง Friend of the Cartier คนแรกของประเทศไทย ตัวแทนสตรีผู้สง่างามเหนือกาลเวลาในแบบคาร์เทีย โดยทางแบรนด์ได้แต่งตั้งเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2563 ซึ่งระหว่างนั้น คิมเบอร์ลี่ได้ออกงานอีเวนท์ที่ทางแบรนด์จัดขึ้นในต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง และเมื่อค่ำที่ผ่านมานั้น 1 สิงหาคม 2565 คาร์เทีย แบรนด์เครื่องประดับและนาฬิกาสัญชาติฝรั่งเศส ได้จัดงานปาร์ตี้สุดยิ่งใหญ่แห่งปี เนรมิตหัวลำโพง สถานที่แห่งหน้าประวัติศาสตร์ของไทย พร้อมกองทัพดาราและเซเลบบิวตี้ชั้นนำมากมาย หนึ่งในนั้นคือสาวคิมเบอร์ลี่ เรียกได้ว่าเธอนั้นคือดาวเด่นของงานเลยก็ว่าได้ และสำหรับลุคสุดแพงที่เธอสวมใส่ไปเฉิดฉายที่งาน รวมทั้งลุคอยู่ที่ 3,836,000 บาท